อันนี้ผู้ร้องสอดอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดิน หรือเป็นผู้มีสิทธิครอบครองที่ดินอันนี้ง่ายนะครับ ก็โจทก์จำเลยก็พิพาทกันครับ แล้วก็ผู้ร้องสอดยื่นคำร้องว่าโจทก์นำช่างรังวัด ทำแผนที่พิพาทลุกล้ำเข้าไปในที่ดิน นะที่ผู้ร้องสอดครอบครองทำประโยชน์อยู่ แนบหลักฐานมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้พอไปเปรียบเทียบกับแผนที่แล้วพบว่าที่ดินทั้งสองแปลงที่ผู้ร้องสอดอ้างว่าถูกโจทก์มารังวัดเนี่ย มันเป็นที่ดินแปลงเดียวกันกับที่โจทก์จำเลยพิพาทในคดีนี้ โจทก์จำเลยกำลังโต้เถียงกรรมสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้อยู่ ผู้ร้องสอดยื่นคำร้องสอดเข้ามาบอกที่ดินที่โจทก์จำเลยพิพาทกันนะมันเป็นของผู้ร้องสอด อันนี้ง่าย <laughs> อันนี้ผู้ร้องสอดก็สามารถที่จะร้องสอดเข้ามาได้ เพื่อรับการรับรองคุ้มครองบังคับตามสิทธิ์ ก็คือผู้ร้องสอดอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ในที่ดินที่โจทก์จำเลยกำลังโต้เถียงกรรมสิทธิ์กันอยู่ย้ำนะครับ โจทก์กับจำเลยกำลังโต้เถียงกรรมสิทธิ์กันอยู่ ไม่ใช่กรณีฟ้องขับไล่นะ แต่กำลังโต้เถียงกรรมสิทธิ์กันก็คือโจทก์อ้างก็เป็นของโจทก์จำเลยอ้างก็เป็นของจำเลย ผู้ร้องสอดอ้างก็เป็นของผู้ร้องสอด ถ้าอย่างนี้ถือว่าประเด็นตรงกัน ว่าที่พิพาทเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร ของโจทก์ของจำเลยหรือของผู้ร้องสอด อย่างนี้ร้องสอดได้